อ๋อเริ่มต้นจากการที่ไปเล่นในแอป Shopee เนาะค่ะที่เป็นเก็บ coin เก็บหยังจังซี่นะคะแล้วก็ไปเก็บ coin แล้วเขาก็ชวนไปลงทุนค่ะเริ่มต้นจากการลงทุน100บาทแล้วก็ได้เงินคืนมา170บาทค่ะแล้วได้170บาทแล้วครั้งต่อไปก็เลยลงทุนไป 2,000 ตอนนั้นได้เงินมา 4,500 ค่ะแล้วก็แล้วล่าสุดก็คือไปลงทุนอีก 30,000 เขาบอกว่าต้องทำรายการ 30,000 ถึงจะเปิดบิลได้แล้วเราจะได้เป็น คนถือหุ้นนั้นเลยอย่างนี้ค่ะแล้วก็เลยไปลงทุน 30,000 บาทแล้วก็เขาก็บอกว่า คือลงทุน 30,000 บาทแล้ว บ่ได้มีการบันทึกช่วยจำบอกว่าทำอะไรทำรายการอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ต้องโอนเงินมาเพิ่มอีก 43,000 ค่ะหนูก็โอนไปอีก 43,000 แล้วเขาก็บอกว่าทำรายการไม่ตรงตามเวลาที่กำหนด ก็เลยไม่ได้คืนแล้วเขาก็บอกให้โอนไปอีกประมาณ 50,000 ค่ะรวมทั้งหมดคือวันนั้นอ่ะหนูโอนไป 140,000 ค่ะ ก็จะประมาณนี้แต่หนูก็คือไม่ได้เลย แล้วก็มีการติดต่อกับศูนย์ที่แบบ ที่เมื่อวานที่แบบว่าเพื่อนมีบอกว่าศูนย์ ให้ไปลงทะเบียนว่าเพื่อที่จะได้เงินคืนน่ะนะคะของไทยรัฐหรืออีหยังนี่แหละหนูก็ไปลงไปตอนนี้มันครบ3 เดือนแล้วแต่ก็ยังบ่ทันได้มีการเรียกคืนค่ะ จากการคุยมันเหมือนแบบเหมือนโดนป้ายยาน่ะนะคะแล้วก็เฮ็ดให้เฮาเชื่อแบบเฮาจะได้อีหลีได้แล้วเขาก็มีหน้าม้าแล้วเขาก็ดึงเฮานี่เขาไปอยู่ในกลุ่มหน้าม้าเขาค่ะดึงเขาไปอยู่ในกลุ่มหน้าม้าแล้วแล้ว ก็จะมีหน้าม้าบอกว่านี่พี่ทำรายการแล้วพี่ได้แล้วนะอะไรประมาณนี้น่ะนะคะหนูก็เลยต้องแบบ ในตรงเหมือนมันมีคนได้เฮาก็เลยต้องไปลงใช่ค่ะก็เลยต้องไปลงอีกเพื่อที่จะได้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นหน้าม้าแล้วเขาก็บล็อกเราหายไปค่ะ ก็คือแบบถ้าจะลงทุนอีหยังก็คือถ้าสมมุติว่าอยากถือหุ้นหนูแนะนำให้ไปที่ธนาคารแล้วไปซื้อหุ้นที่ธนาคารเลยอย่ามาเล่นแบบนี้นะคะถ้ามาเล่นแบบนี้มันเป็นการเหมือนเสียเวลาของเฮาซื่อๆแล้วก็ดีบ่ดีเฮาไปอยู่ในกลุ่มที่หลอกลวงมากขึ้นจังซี่นะคะมีแบบสังคมหน้ากากมากขึ้นอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับหนูเนาะค่ะแล้วหนูอ่ะก็มีการใครมาถามหนูก็เล่าให้ฟังเลยนะหนูแบบบ่ได้คิดว่าเจ้าของเป็นแบบ เป็นสิ่งที่น่าอายนะคะคือมันเป็นเรื่องที่เฮาต้องซอยกันต่อต้านเพื่อที่จะบ่ให้คนอื่นไปตกอยู่ในเหมือนของเฮาน่ะนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นทุกข์คนอื่นก็จะเป็นทุกข์ให้เฮาเป็นทุกข์คนเดียวกับพ่ออย่างประมาณนี้นะคะ ค่ะ